ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวเดี๋ยว โอ้ จะไปเลยเหรอ
มา
ฮะ
เสียงกรีดไหม เสียงกรีดนี่พร้อมถล่มเลยเดี๋ยวเมื่อกี้นี่
บอกว่าได้ดอกอีหลี
<laughs> ไม่ไปหรอกไม่ไปไหนนานๆทีได้มาที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาลงานงิ้วเจ้าพ่อเจ้าแม่คลองลานนะคะณตลาดนัดคลองลานอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
เย้
สวัสดีจ้าลูกหลาน บ้านหินดาดปางศิลาทองจ้า
มีม
เวฟ
ฮะ
ครึ่งหนึ่งนี่เป็นคนขอนแก่น
อ่ะ
อีกครึ่งเป็นคนที่นี่นะรู้หรือเปล่า
เอา เป็นคนกำแพงเลยเหรอ
นี่เป็นคนที่นี่
โอ้ มาเล่นบ้านเจ้าของตัวนี้สนะ
มาเล่นบ้านเจ้าของได้นี่
โอ้
ขอเสียงพี่น้องนะจ้า
เดี๋ยว อันนี้งานภายในป่ะครับเพื่อจังไหน
งานโอ้ยงานส่วนรวมใช่วันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับงานงิ้วเจ้าพ่อเจ้าแม่คลองลานตลาดนัดคลองลานสถานที่แห่งนี้แล้วก็ที่สำคัญขอบพระคุณสำหรับโชคชัยโปรโมชั่นด้วยนะคะที่ให้โอกาสกับแอนอรดีแล้วก็อรดีแบนด์มามอบความสนุกสนานบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มีโอกาสมาแสดงอยู่สถานที่แห่งนี้ค่ะ
เอาเหรอ ครับ
ปกติแล้วช่วงปิดเทอมพ่อกับแม่พี่ก็จะพาพี่มาบ้านย่ามาบ้านย่าแล้วก็มาเที่ยวน้ำตกคลองลานเป็นประจำตั้งแต่เด็กนะคะแต่ว่าวันนี้เสียดายมาถึงค่ำไม่ได้มีโอกาสไปที่น้ำตกไม่ได้แวะไปหาย่าเลยด้วยซ้ำเพราะว่ารถพังค่ะ
ไม่ได้ไปน้ำตก <laughs> ไปบ่
รถตู้แดนเซอร์มันขับกันยังไงมันพังอ่ะ นี่ก็ยุ่งยากวุ่นวายกันไปหมดจะมาหาย่าก็ไม่ได้มา
น้ องงอแงหน่อย
ออกคันใหม่ได้เลยไหมคะ
โอ้โหเฮ้ย เอาดีๆ
เก็บติปวันนี้ก่อน
<laughs> อ้าว
ในแน่ๆอาจจะได้เงินดาวอยู่ ค่ะขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังแรงใจกับแอนอรดีค่ะลูกหลานพี่น้องกำแพงเพชรคือกันลูกหลานพี่น้องปางศิลาทองพี่น้องคลองลานและกับพี่น้องไกลเคียงที่มาให้กำลังแรงใจในมือนี้จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
ว้าว ปาด
นี่มาเห็นใกล้ๆค่อยจะบอกว่าสวยใช่ไหม <laughs> ขอบพระคุณนะคะ
เป็นแนมบ่ค่อยเห็นนะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำการแสดงกันต่อ
ทำไมครับ
ขออนุญาตเซลฟี่กับทุกๆท่านไปก่อนเพราะว่าตอนนี้แบบอยากบันทึกความทรงจำนะคะ
โอเคครับ
สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมผ่านทางไลฟ์สดสายซุง Official ด้วย
ครับผม
ค่ะตอนนี้รับชมกันทั่วโลกเลยนะคะเต็มทีเลยเด้อพี่น้องอันนี้น้ำหยังนี่
พี่น้องทั้งเรา
<laughs> เราขาวบอก
โอ้ย แมนบอก
เราเขามีแต่นักดนตรีละ จ้า
โอ้ยาว่าเถอะ
ขอบคุณค่ะได้ เอ้าขออนุญาตถ่ายรูปเซลฟี่กับทุกท่านก่อนเดี๋ยวค่อยแสดงกันต่อ
ครับครับ
มา
เอาเยบเข้ามาเด้อผู้ใดงามน่ะนะ
อ่านดิ แม่แจ้ว แม่แจ้วของลานอ้าวเซลฟี่ทุกคนชูมือขึ้นนะคะ mini heart นะคะ1 2 3อีกรูปหนึ่ง1 2เอ โอเค เห็นอยู่จ้า วันนี้เดินทางมาพร้อมกับทีมงานอรดีแบนด์ค่ะแล้วก็น้องเวฟนวพลนะคะ บ่มีหยังมาฝากนอกจากความสนุกสนานขอให้พี่น้องมีความสุขเลยล่ะ